อ๋อ ไป เดี๋ยวเราไป ตรวจงานหน่อยครับ ดูวัยรุ่นกับเหล่าน้อยล้างไปถึงไหนแล้ว เฮ้ยผ่านไป สามสิบนาทีครึ่งชั่วโมง
นี่ไปทางนี้ไปทางนี้ แน่ไปทางนี้
อ๋อ
ต้องฉีดรถตรงนั้นน่ะเพื่อนกระเด็นโดนรถอ่ะ
อ๋อ ดูมันดูมัน เฮีย เฮีย
กระเด็นเลยน่ะ ไม่ต้องฉีดข้างบนน่ะฉีดข้างล่างพอ
เออเออเอาเอาเดี๋ยวดูดูมันนี่นี่
ฉีดนู่น ฉีดทางนู่น ไอฉีดข้างบนให้มันอันนี้ก่อน ฉีดข้างบนลงมาก่อน ฮะ นั่นนะมันจะเป็นคราบเดี๋ยวมันแข็ง ฉีดมาเลยนี่ โว้ ฝาเปิดเองเลยไหม
เฮ้ย
เออหีปิดปิดเย้
จ้างมาล้างรถนะแล้วทำไมมานั่งคุมอย่างเงี้ย ไปเองอะไปเลย ไป ไปฉีด โอ้ยนี่
ดูผม
นั่งชีโบชีเบสั่งเลย โอ้ตายแล้ว เอ้ โอ้ วัยรุ่น เออ ดูน้ำด้วยเด้อ เผื่อน้ำมันมาไม่ทัน เอาให้เอี่ยมไปเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้หน่อยว่าสะอาดไหม เดี๋ยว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  รุ่นเดียว ฮะ น้ำเยอะอยู่บ่
ไม่เดี๋ยวจะดูอันนี้
ตรงนั้นสะอาดหรือยัง ตรงเอวอะ
ครับ
ฉีดไล่ออกหมดหรือยัง
หมดออก ฉีดไปได้ไหมครับข้างในนี่
หืมขึ้นไปฉีดตรงนั้นออกมานี่ดีกว่า เนี่ยขึ้นไปฉีดไอ้
ไม่แต่ถ้าข้างบนอ่ะขึ้นไปแล้ว
ฉีดนี่นี่นี่ฉีดจากตรงนี้ฉีดลงนี่ให้มันกระเด็นออกมานี่
ฉีด อ๋อนี่นะ
เออ ขึ้นไปข้างบนตรงนั้นอ่ะ บรรยากาศหน้าล้างเลยครับ แดดไม่ออกครับ เอออัดฉีดให้เขาหน่อย นั่นนะเศษเหล็กตัวนั้นเห็นไหม นู่นน่ะใต้เห็นไหมเห็นไหมใต้กระบอกกระบอกยกเห็นไหม ไม่ไม่นั่นน่ะ เออนั่นแหละ และ ละ โอ้ ระวังระวังลื่นนะระวังลื่น จับดีๆ ช่วงนี้ไม่มีงานครับ แต่มีงานก็ยังออกไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่า ช่วงล่างครับโรลเลอร์ โรลเลอร์เนี่ยต้องเปลี่ยนหมดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดข้างละเจ็ดตัว โอ้ข้างละเจ็ดตัวตัว ตัวละสองพันหน่อยๆเจ็ดสองสิบสี่ หมื่นสี่ครับ หมื่นสี่ตีไปหมื่นห้าเลยสองข้างก็สามหมื่น โอ้ นี่เห็นไหมครับ ไม่ธรรมดานะครับรถแมคโคร แต่ตอนได้เงินจากมันอะ <laughs> เรารับอย่างเดียว แต่พอ จะเช็คมันเนี่ยเว้ย ทำไมมันหมดเยอะจังเลยวะ บางทีเราอาจจะไม่นึกถึงตอนที่เราใช้งานเขานะครับที่เขาทำงาน เวลารับเงินนี่เรารับอย่างเดียว อืมดีใจครับรับเงินดีใจเขาก็ทำงานให้เรา แต่พอทำไปรถมันก็ใช้งานไปมันก็ต้องมีสึกหรอใช่ไหมล่ะครับ พอสึกหรอปุ๊บ เอ้ยพอจะซ่อมแล้วคิดแล้วโอ้ทำไมมันหมดเยอะจังเลยวะ จะซ่อม จะซ่อมแค่สี่ห้าหมื่นคิดแล้วคิดอีกครับ แต่เวลาเขาทำงานได้เงินเป็นแสนมาเนี่ย ไม่ไม่คิดเลยรับเงินอย่างเดียวครับอ่ารับเงินรับเงินดีใจ อ่าพอถึงเวลาซ่อมนี่โอ้โห คิดหนักครับ ผมจะ เปรียบเทียบให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับรถแมคโคร กับรถเกี่ยวนะครับเปรียบเทียบเรื่องอะไร เปรียบเทียบเรื่องการซ่อมบำรุงนะครับ เนี่ยในสภาพรถผมอ่ะขนาดนี้มือสองเนี่ย ปึ๊บอ้าว ถ้าเข้าหน้าฝน ผมเช็ค เหมือนกับที่เราเช็ครถเกี่ยวอ่ะปีหนึ่งเราเช็ครถเกี่ยวประมาณ ห้าหมื่นหกหมื่นแสนหนึ่งก็มีครับ อ่า ถ้าเราคิดย้อนกันน่ะ กับ คิดกลับกัน เหมือนกับตัวนี้เป็นรถเกี่ยวอ่ะเอาเช็คหน้าฝนนี่เช็คทุกปี อ่า ปีละห้าหมื่นอ่าอย่างน้อยปีละห้าหมื่น ได้บุ้งกีไปแล้วอืม บุ้งกีนี่ก็ทำหมดไปห้าหมื่น บุ้งกีกับสลักตอนนั้นมันเป็นหนักสลักตอนนั้นครับหมดไปห้าหมื่นอ่า ปีหน้าปุ๊บ เช็คช่วงล่าง เปลี่ยนโรลเลอร์เปลี่ยนโซ่ โรลเลอร์กับโซ่นี่ถ้าเราเปลี่ยนนี่เราใช้ได้ประมาณ อ่าถ้าโซ่นี่จะได้อยู่ประมาณสาม สามถึงสี่ปีแต่ถ้าเกรดดีๆหน่อยจะได้อยู่ประมาณห้าปีเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับ ทุกคนลองคิดดูถ้ารถแมคโครอ่ะ โอ้โหนี่มัน กระเด็นมาทางนี้ครับ ถ้ารถแมคโครถ้าเราเช็คทุกปีทุกปีอ่ะ เช็คไปเช็คมาผมเชื่อได้เลยว่ารถคันนี้ใหม่กิ๊กเลย แบบ พร้อมใช้งานเลยอ่ะ แล้วพอมันเช็คเช็คจนเต็มทุกอย่างแล้ว อ่ะถ้าให้ให้เช็คนะปีนี้ได้นี้ปีหน้าได้ช่วงล่างอ่า ก็คือจบเลยครับ จบเลย ปีต่อไป อ่า เช็ครั่วซึมอ่ากระบงกระบอกอันนี้ไม่หมดหมดไม่เท่าไหร่ครับกระบงกระบอกประมาณ ตัวนี้กระบอกนี้ก็ค่าช่างเขาพันห้าพันห้าพันห้าค่าซีลตีไปเลยครับแต่มันก็ไม่รั่วเร็วครับพวกนี้ใช้ได้นานอยู่ครับ คือถ้ารถเช็คเหมือนรถเกี่ยวผมบอกเลยว่า ไม่ต้องซื้อแมคโครคันใหม่หรอกครับ โอ้แค่นี้ก็เป๊ะเลยถึงจะสภาพนี้แต่เต็มทุกอย่างครับ ทุกอย่างเต็มแน่นอนครับ แต่โดยส่วนมาก โดยส่วนมากเลยนะ แม้กระทั่งผมนะครับ อุ้ยกระเด็น <coughs> โดยส่วนมากแม้กระทั่งผมอ่ะ ไม่ค่อยได้เช็คเท่าไหร่นะครับรถเห็นไหม ใช้จนแบบอืมใช้จนแบบไปไม่ได้อ่ะ ใช้ไปอย่างนั้นแหละครับจนไปไม่ได้ถึงได้เช็คครับ ถ้าเราเช็คเหมือนรถเกี่ยวนะผมบอกเลยว่าสุดจัดเลยครับ เช็คไปเช็คมานี่อยู่แน่นอนเลยไม่มีที่เช็คแน่นอนครับ แมคโคร แมคโครเช็คถ้าเช็คอยู่แล้วก็คือใช้งานยาวๆเลยนะครับ ประมาณสามปีนั่นแหละสามสี่ปีครับ เนี่ยเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบให้ฟัง ระหว่างรถเกี่ยวกับแมคโครครับถ้าการเช็คบำรุงถ้าเราดูแลแมคโคร เหมือนเราเช็ครถเกี่ยวทุกปีผมบอกเลยว่า รถคุณจะเก่าแค่ไหน ไปไปมาน่ะเก่าแต่ภายนอกครับ แต่การทำงานทุกอย่าง รถใหม่ก็ไม่หนีครับ กรณีที่เรา เช็คปีเหมือนรถเกี่ยวนะครับ เนี่ย คันนี้ก็เหลือช่วงล่างครับเหลือ roller roller เป็น roller เป็น sprocket จบ เครื่องปั๊มเพ ก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า เช็คหมดแล้วนะครับเรียกว่าเช็คหมดแล้ว เขาเรียกว่า over เอ่อ overrun มั้งเอ๊ะใช่ไหมวะ overrun เอ๊ะไม่ใช่นะ เขาเรียกว่าอะไรวะเอาเรียกว่าเช็คแล้วกันนะเช็คหมดแล้วครับเครื่องปั๊มเพเช็คหมดแล้ว ไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ จะมีซึมก็ตามจุดสาย บางจุดนะครับนี่พุงกีก็เพิ่งทำไปหมาดๆครับ หมดไปห้าหมื่นกว่าครับ พอกขวานอัดปลอกเปลี่ยนสลักใหม่ เปี้ยหมด นี่ใช้งานก็ใช้ไปเลยครับทีนี้ แต่มันเรื่องมุ้งกีการใช้งานอ่ะถ้าเราขยันอัดจาระบีเรื่อยๆนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยถ้าเราอัดจาระบีเรื่อยๆมันก็ใช้ได้นานถ้าเราไม่ค่อยอัดจาระบีครับดินเข้าไป แล้วเหล็กทูเหล็กอ่ะมันก็สึกเร็วนะครับ ที่หลักๆเลยคือจาระบีต้องห้ามขาดโดยเด็ดขาด มันจะใช้ได้นานนะครับ ก็จะเหลือ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำ ก็นู่นนู่นนู่นแต่ตัวนู้นหลวมไม่เท่าไหร่ครับนิดหน่อย หนักๆเลยคือตัวนู้นครับ ที่เพิ่งทำไปเมื่อกี้ครับนี่กระบอกตัวนี้ครับหนักมาก หนักสุดๆเลยนะครับ กระบอกตัวนี้ นี่ก็จบแล้วครับมัน อ่า ช้ำมาจากเจ้าของเดิมแล้วครับ อ่าเอาให้เอี่ยมไปเลย ตรงนี้ ไม่มีงานเราก็ต้อง เนี่ยผมจะล้างดีๆแล้วผมก็จะ ถอดเปลี่ยน roller ทุกตัวเลยครับ คันนี้ ถอดเปลี่ยน roller ถอดเองครับมี อ่าบล็อกลมมีอะไรเรียบร้อยแล้วจัดการถอดเองเลยเปลี่ยนเองเลย ไม่ยากเท่าไหร่ คันนี้ก็ขายนะครับขายอยู่นะครับ อ่า ตอนนี้ ถ้าเปลี่ยน roller ช่วงล่างเสร็จนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเปลี่ยน roller ใหม่หมดแล้วก็เปลี่ยน sprocket ให้ จะขายอยู่ที่แปดแสนห้านะครับคันนี้ แปดแสนห้าพร้อมใช้งานครับบุ้งกีแน่นๆนะครับ เครื่องก็ ฟิตเรียบร้อยปั๊ม ผ่าเรียบร้อยเปลี่ยนชุดโอลิงเทก็เปลี่ยนชุดโอลิงเรียบร้อยนะครับแห้งครับ วันนี้เหลือแค่ช่วงล่างนะครับผมใช้ดีครับรุ่นนี้ครับใช้ดียอมรับไม่จุกจิกไม่งอแงครับ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานนะครับก็ โทรมาได้ครับศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดนะครับ แปดแสนห้าครับเอาไปลุยงานได้เลยนะครับผมจะเปลี่ยน roller ช่วงล่างให้สอง สองข้างเลยนะครับ คันนี้ช่วงล่างสวยครับ พวกเฟรมพวกอะไรยังหนาดูครับ ครับใครที่มองหารถไว้ใช้งานครับไว้ยกอ้อยครับแล้วก็ไว้ ตักดินใส่สิบล้อครับ โทรมาได้ครับศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดนะครับ สวัสดีครับผม